I believe I can fly.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่สบายสไตล์อดุลนะครับ วันนี้พบกับผม ซุปดุลนะฮะซุปดุลไม่ใช่ซุปเปอร์แมนนะฮะแต่เป็น supervisor supervisor ก็คือ ผู้ควบคุมงานหรือหัวหน้างานนั่นเองนะฮะวันนี้ก็เป็นแนวใหม่ก็คือผมซุปดุลนะฮะอดุลส่งมานะฮะ ก็ช่วงจะนำท่านผู้ชมหรือแฟนคลับเข้าสู่ของงานก่อสร้างกันบ้างนะครับ วันนี้จะเสนอ เป็นศัพท์หรือเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานก่อสร้างนั่นคือ คอนกรีตหยาบหรือ lean concrete นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจของ lean concrete กันนะฮะ ความหมายของ lean concrete นั่นก็คือส่วนผสมของปูนทรายหินนะฮะเป็นวัสดุคละนะฮะแล้วก็ผสมน้ำเป็นคอนกรีต ซึ่งกำลังอัดเนี่ยอาจจะไม่ปราณีตไม่ต้องการเยอะมากนักนะฮะ ในการรองรับ ส่วน ที่อยู่ติดกับผิวดินนะฮะ นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นงานฐานรากก่อสร้างฐานรากก่อสร้างคานคอดินนะครับ แล้วก็บ่อพัก manhole รองรับในส่วนของ water tank ก็คือส่วนของงานโครงสร้างทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น structure โครงสร้างหรือเป็นงาน civil นะฮะที่ติดดินนั่นเองนะครับ เราลองมาดูประโยชน์ของ lean กันบ้างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่หนึ่งนะฮะ lean จะมีประโยชน์ในการป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยขึ้นมาจากผิวดินในส่วนของการทำงานโครงสร้างนะฮะข้อที่สองครับ เป็นการสามารถที่จะทำให้ในการตีลายตีแนว เขต แนวระดับของงานก่อสร้างได้ง่าย ก็คือการวางผังหรือการตีลายนั่นเองนะครับ ข้อที่สามสะดวกในการจัดวางลูกปูน อย่างเป็นระเบียบอย่างได้ระดับในการหนุนลูกปูนที่จะขึ้นงานโครงสร้างนะฮะ ข้อที่สี่ จัดรองรับการวางเหล็กเสริม ไม่ว่าจะเป็นเหล็กเสริมของฐานรากนะของบ่อพักของคานคอดินได้อย่างเป็นระเบียบเป็นแนว ข้อที่ห้าสามารถที่จะเป็น ระดับในการที่จะตั้งแบบเข้าแบบในการทำงานได้โดยสะดวกเลยนะฮะแล้วก็มาดูข้อที่หกนะฮะ เวลาเทคอนกรีตหรือเทคอนกรีตสดเนี่ยก็ป้องกันไม่ให้คอนกรีตสด ไม่ว่าจะเป็น cement paste เนี่ยไหล หรือเสียหายออกนอกข้างล่างได้ เพราะเรามี lean อยู่ ความหมายของ cement paste ก็คือซีเมนต์ผสมน้ำนะฮะหรือ cement paste นะฮะจะแตกต่างจาก mortar ถ้า mortar มันก็จะมีส่วนผสมของทรายด้วยนะครับนะฮะข้อที่หกย้ำเมื่อกี้นี้นะฮะเรามี lean concrete เนี่ยป้องกัน การเทคอนกรีต ไม่ให้น้ำปูนหรือซีเมนต์ paste เนี่ยไหลออกข้างล่างได้ง่ายนะนี่คือประโยชน์ของ lean นะครับ อย่าลืมนะครับ คอนกรีต lean ทั้งนั้นทั้งนี้ เราผู้ควบคุมงานหรือ supervisor หรือช่างก่อสร้างทั้งหมดนะฮะหรือในช่างทั้งหมดเนี่ย การเทคอนกรีตหยาบหรือการเท lean คอนกรีตจะต้อง พึงระมัดระวังและดูความเหมาะสมของขนาด ความหนาของ lean คอนกรีตความกว้างของ lean คอนกรีตแล้วก็ความยาวของ lean คอนกรีตด้วย ทั้งนั้นทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเนื้องานการก่อสร้างหรือขนาดของตัวโครงสร้างที่เราทำในขณะนั้นนะครับ แต่ถ้าเผื่อบางครั้งพื้นเป็นพื้นที่แข็งหนาเป็นหินนะฮะหรือเป็นขุดไปเจอลูกรังอย่างหนาแน่นนะฮะอย่างแน่นหนานะฮะ ไม่มีระดับน้ำไม่มีน้ำเละนะฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องเทลีนคอนกรีตนะครับทางนั้นทางนี้ผู้ควบคุมงานหรือช่างต้องแจ้งกับเจ้าของโครงการหรือ consult ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับเรื่อง คอนกรีตหยาบหรือ lean คอนกรีตก็ครบเครื่องนะฮะนี่คือ คอนกรีตหยาบหรือ lean คอนกรีตนะครับที่มานะครับ ยังไงท่านผู้ชมหรือแฟนคลับนะฮะ มีเรื่องเกี่ยวกับตัวไหนหรือรายละเอียดของงานเทคนิคก่อสร้างส่วนไหนหรืออยากจะให้ผมอดุลนะฮะนำเสนอก็แจ้งผ่านมาหรือ request กันได้นะครับ ทาง ของ YouTube นะครับเข้าไปในช่อง YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าสบายสไตล์ดุลแล้วก็ แจ้งแจ้งกันได้เป็นคอมเมนต์กันได้นะฮะก็ยินดีด้วยความจริงใจทุกประการนะครับอย่าลืมคลิปต่อไปพบกับผมนะฮะซุปดุลนะฮะในสบายสไตล์ดุลของเทคนิคก่อสร้างหรือเรื่องราวของงานก่อสร้างสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้ากับสบายสไตล์ดุลกับซุปดุลสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้มีคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมนะครับ